สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาถามขุนณรงค์ ไกรศิระภพบ๊อกซิ่งยิมนะครับผมว่าวันที่ต่อยที่ช่อง True for You วันที่แทงกระจับกระต่ายทองว่าแทงโดนหรือเปล่าครับผม สวัสดีครับ คุณณรงค์ครับ คุณณรงค์ครับ วันนั้นแทงเขาให้โดนกระจับกระต่ายทองไหมครับ
ไม่ครับ
แทงไม่โดนใช่ไหม
ใช่ครับ
ความรู้สึกเราเป็นยังไงวันนั้นแทงเขาเข้าไป
เสียดายครับ น่าจะไม่โดนเลยครับ น่าจะให้พักก่อนครับ แล้วค่อยมาต่อยใหม่
อ๋อ ถ้าแทงโดนประมาณไหนลองทำให้ดูหน่อยครับว่าโดนไม่โดน
นี่ครับ
ประมาณนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ โดนนี้ครับ
อ๋อโดนตรงนี้อ๋อโดนตรงนี้แล้วความรู้สึกที่เราแทงไปมันโดนไม่โดนใช่ไหม
ไม่โดนครับ
แทงคือแทงไม่โดนเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อแล้ววันนั้นกระต่ายทองนี่แตกกี่แผลนะ
แตก2 แผลครับ
แตก2 แผลนะกี่เข็มนะ
13ครับ
13 เข็มถ้าเกิดว่ากรรมการไม่จับแผลฟาวก่อนนี้มั่นใจไหมว่าจะชนะน็อกเขา
มั่นใจครับ
มั่นใจใช่ไหมกะว่าจะน็อกยกไหน
ยก4เลยครับ
ยก4เลย
เขาก็จะไปได้ยก3ครับ
แสดงว่าเขาเริ่มแบบนะว่าเริ่มหมดแรงแล้วใช่ไหม
ใช่ครับ
เพราะว่าเห็นเขาถอยจ้าจ้าจ้าเลยโอ้มันแสดงว่าวันนั้นมั่นใจวันนั้นที่โดนหมัดนี่ยังไงเราไงเราประมาทเขาด้วยว่ายังไง
ประมาทเกินครับเราคิดว่าจะมาชนะ
อ๋อ
ประมาทเกินครับ
ที่ว่าเราเตะไปใช่ไหมแล้วก็ต่อยใช่ไหม
ใช่ครับการเราหลวมเกินครับ
หลวมเสร็จแล้วเป็นไงแล้วเสร็จมาก็มาเผลอ
โดนศอกอีกครับ
โดนศอกอีกแล้วไม่ระวังอีกโดนนับ8
ใช่ครับ
โอ้แล้วถ้าเกิดว่าให้แก้มือกันไหมเอาไหม
เอาครับ
มั่นใจใช่ไหม
มั่นใจครับ
อ๋ออยากจะฝากอะไรกระต่ายทองไหมครับ
ถ้าแก้มือได้ก็มาแก้มือใหม่ได้นะครับ
อ๋อครับฝาก FC ค่ายไกรศิระภพบ๊อกซิ่งยิมด้วยนะครับผมฝาก FC นะครับฝาก
เอามอบของมือให้นักมวยแก้มือนะครับภาค3นะครับ
อ๋อนี่ภาค3
ภาค3ครับของลุงครับ
อันนี้ของลุงจากอาจารย์พีทีครับสอพญาเสือครับผมไม่รู้ไปขโมยแบรนด์มาจากใครมาไม่รู้ครับ
ครับเจอกันแน่นอนครับกระต่ายทองครับคือกำนอกภาค3ครับ
ฝาก FC นะครับฝาก FC วันศุกร์นี้ครับผมฝากธีรพงศ์ครับไกรศิระภพบ๊อกซิ่งยิมนะครับผมวันศุกร์นี้ครับเจอกันแน่นอนครับผมแล้วอีกวันจันทร์ครับผมวันจันทร์อย่าลืมครับกล้องทัพครับกล้องทัพไกรศิระภพบ๊อกซิ่งครับเสือปืนดำครับเสือร้ายจากบางปะกงครับผมอย่าลืม
มารดำครับติดตามเชียร์นะครับ
อย่าลืมติดตามนะครับผมโอเคครับ
สวัสดีครับ